ใครเจอบีเจอตรงไหน
เจอห้องไฟ
พี่ต้อมเม้งชัวร์พี่ต้อมเม้งวิ่งผ่านกูจากห้อง storage ไปทางขวา
ก็เราอยู่ห้อง reactor ทำ quest
เมื่อกี้ผมทิ้งขยะอยู่พี่วิ่งผ่านผมไม่พูดอีกที
ตามหาเขาแกจะไปฆ่าตอนไหนไม่งั้นแกต้องฆ่านานเลย
เนกิคิเล่น
เดี๋ยวมึงดูมึงโหวตกูนะเดี๋ยวพวกมึงคอยดู
ยิบเป่งเลย
ล็อกเกอรี่เพิ่งจบ วันนี้
ผมเห็น
ไม่ใช่พี่บีไม่ใช่พี่บีหนึ่ง
บีไม่ใช่ไอบีอยู่ห้องตรงกลางยืนนิ่งเลย
พี่อยู่
มีคนแค้นมีคนแค้น
ผมเห็นศพอยู่ที่ห้อง navigator ด้านขวาแล้วผมเดินสวนสีแดงออกมา
อ้าวชิบหายแล้วกูเหรอกูไม่ใช่กูนะไม่ใช่กูนะ
ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าผมเดินสวนพี่ออกมา
พี่ไม่ได้เข้าห้องนั้นด้วย
เฮ้ยทำไมเบิ้ลคำอ่ะ
ไม่ได้เข้าห้องนั้นด้วยอะไรอ่ะ
พี่อยู่ในห้องพี่แก้วอยู่ในห้องซ้ายอ่ะตรง O2 อ่ะแต่ไม่ใช่ O2 อ่ะเป็นคันโยกอ่ะ
เอางี้พี่เนแค้นพี่ต้อมเม้งจริงหรือเปล่า
ไม่ กูยังไม่เห็นพี่ต้อมเม้งเลย
ทำไมไม่ล่ะฮะ
ไม่เลยเกมเมื่อกี้พี่ต้อมเม้งไม่ได้ฆ่ากูไอ้เฟสฆ่ากู กูวิ่งมาเจอ ไม่ได้เอาคอนเทนต์
เอาคอนเทนต์เหรอ
เอาคอนเทนต์ที่อะไรวะกูยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
เราเองหรือเปล่า
ไม่รู้จริงๆบทนี้เป็นอะไรเดี๋ยวผมบิน
เอ้ากูหมดเลยไอ้สัตว์
ถ้าใช่ก็นั่นแหละคอนเทนต์
เจดีอ่ะ
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย ทุกคนคือเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ยเข้าใจปะ เตอร์มึงทำให้กูไม่เนียนเลยเตอร์
ไม่จะพี่เจอพี่ก็
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันรู้
ตอนแรกผมกลัวว่า imposter จะเล็งกู
กู
เตอร์เนี่ยนั่งใส่เตอร์ไก่บอลเนี่ยถ้าผมตายนะใช่ มันยังไม่กล้าฆ่า หรือไม่ก็ไม่ใช่มัน นั่นไง
เฮงหลุดเฉย
ใคร
ผมเจอตรงห้องเติมน้ำมัน
เออกูให้โอกาสมึง
เออให้โอกาสสารภาพเตอร์
อะไร
อะไร
ทำไมมึงไม่เดินหนีทำไมมึงเดินหนี
ไม่ได้เดินหนีผมเดินโอ้ย
เตอร์มึงตามติดไอ้บอลอยู่ตลอดเลยนะ
เมื่อกี้ไฟเปิดอยู่เหรอ
เดินมาไฟมันเปิดพอดี
โอเค
ครับ มาพูดให้กูหน่อยกูจะไป
ไปเดี๋ยวกูไปพูมให้
เสร็จแล้วบีก็จะไปตาม
ใครเจอบีเจอตรงไหน
เจอห้องไฟ
ห้องไฟพี่ต้อมเม้งชัวร์พี่ต้อมเม้งวิ่งผ่านกูจากห้อง storage ไปทางขวา
แล้วพี่เนยอยู่ไหน
ไม่ตอนเมื่อกี้ล่าสุดตอนกดอ่ะฟังกูก่อนตอนกดล่าสุดเนี่ยพี่ต้อมเม้งอยู่ไหน
ก็เราอยู่ห้อง reactor ทำ quest
ห้อง reactor คือห้องไหน
ห้องซ้ายสุด
ห้องซ้ายสุดไง เกิด emergency
ให้พูดอีกทีเมื่อกี้ผมทิ้งขยะอยู่พี่วิ่งผ่านผมให้พูดอีกที
อยู่ห้อง emergency ไอบีก็อยู่
ไม่ใช่ห้อง emergency
พี่ทิวพูบได้บีก็พูบได้
เออทิวก็พูดได้
อยู่ไหน
กูอยู่ห้อง storage กูมาทิ้งขยะอยู่เมื่อกี้แต่กูเห็นพี่ต้อมเม้งคนเดียวอยู่ที่ห้อง storage เห็นป่ะมันเนี่ยมันเริ่มมึงเชื่อกูป่ะตาถ้ากูตายนะมึงเชื่อกูป่ะไอบีกับพี่ต้อมเม้ง
พี่ตามมาเขาแกจะไปฆ่าตอนไหนแม่งแกต้องฆ่านานแล้ว
เดี๋ยวมึงดูมึงโหวตกูนะเดี๋ยวพวกมึงคอยดู
บีมี emergency อ่ะ
ไม่เชื่อกูอ่ะพวกมึงอ่ะ
เดี๋ยวที่กูสงสัยตัวเนี้ยคือกูสงสัยภูมิเพราะว่าภูมิมันเดินลงมาจากข้างบนแล้วมึงกู พี่ต้อมยืนยันตำแหน่งกันได้ถูกไหมคราวนี้กูเดินแยกไปดูกล้องไอ้ภูมิเดินลงมาจากข้างบนมันมีโอกาสที่ภูมิฆ่าจากในห้องไฟแล้วมันก็ขึ้นไปโผล่ข้างบนซ้ายนี่แหละที่กูสงสัยมีแค่ไอ้ภูมิตอนเนี้ย
โหวตภูมิถ้าไม่ใช่โหวตทิว
จะไป
ที่เราบอกฆ่าเราบอกว่ามึงฆ่ากูไอทิวมึงฆ่ากูเห็นปะไอบียิ่งยี่พูดใหญ่เลยว่า
ถ้ามึงตอแหลได้อีกคนนึงมึงตอแหลได้อีกคนนึงก็รอดแล้ว
เอ้าไอภูมิเป็น
ไปเร็วเลยสัตว์
ตอนที่เราอยู่ห้องไฟอยู่กันในกัน4คนอ่ะผมพี่บีพี่ต้อมแล้วก็ภูมิผมถามว่าทำไมพี่ถึงไม่จำว่ามีใครอยู่ห้องไฟบ้าง คือถ้าพี่รู้ว่าตอนนั้นมีใครอยู่ห้องไฟบ้างพี่จะรู้เลยว่าใครเป็นฆาตกร
อ้าวแล้วใครเดี๋ยวก่อนอันนี้ไอภูมิเป็นกับใครไกเตอร์เหรอ
เออ
เอาแล้วไอเตอร์ไปตอนไหนอะ
ก็คนแรกไง
แก้ไฟเร็วไง
อ๋อเออว่ะไอ้เหี้ยเหลือคนเดียวไม่แล้วมึงเข้าใจปะคือตอนที่กูเห็นอยู่ห้อง storage อ่ะกูเห็นพี่ต้อมเม้งวิ่งมาคนเดียวไอบีไม่เห็น แล้วพี่ต้อมเม้งเสือกบอกว่าอยู่ห้อง emergency
กูนั่งคุยกับไอ้
โอเคครับในเกมนี้เราจะเป็นนักทำภารกิจนะครับ เราจะเป็นลูกเรือที่ดีนะฮะ เราจะรีบทำ quest ให้เสร็จนะครับ ล็อกด้วยเรียบร้อยมีตายแน่นอน เอาไฟไม่ดับแล้ว เจอศพทิวในห้องไฟครับ
เย็ดโด double kill ว่ะ
ประจำเลยนะ
สองคนเลยว่ะ
จัดว่าเป็นห้องประจำกันเลยนะครับ
ต้องโหวตแล้วไม่งั้น GG the fucking noob
พี่บีไปไหนมาพี่บีอ่ะ
พี่อยู่ห้องพยาบาลครับ
ใช่หรือเปล่าพี่
ต้อมเม้งอยู่ไหน
แต่ของพี่ล่าสุดก็เห็นเนกับสีดำใช่ปะน้องเตอร์ใช่ปะอยู่ห้องแอดมินใช่ปะแล้วหลังจากนั้นพี่ก็ไปทำ
ผมเห็นพี่อ่ะอยู่ในห้องแอดมินแล้วผมวิ่งเข้าไปห้องแอดมินแล้วก็มีแค่พี่แค่ผมไม่มีเตอร์
ใช่ใช่
พี่ให้ข้อมูลผิดแล้ว
แต่พี่เห็นสีดำเข้ามาห้องแอดมินอีกคนหนึ่งนะ
ไม่มี
พี่บีมุดท่อชัวร์
ใช่ใช่
เอ้า
มีคน
พี่บีกูบินอีกแล้ว
เพราะว่าเราเจอศพ สงสัยทำไม เราจะตามสืบครับเราจะตามสืบ ไงกูว่าแล้ว
ว่าจะไหนน้องเตอร์
มีคนตายเพิ่มป่าวะ
กูว่าชัวร์
ไม่พี่บีถูกใช่ไหม
ผมชัดละผมชัดละพี่ต้อมแน่นอน 100%
โอเค let's go
เลย
ใช่กูว่าใช่แน่นอน
โอ้ยอย่างไวเลย
กูว่าใช่
เกม bro
ซะหน่อยเหรอ
ต้อมมีอะไรจะพูดไหมพี่
โตแล้วหน้าพี่บีโตแล้วหน้า
ไอ้เหี้ยซุยมั่วเฉย
มั่วอะไรผมดูแล้วแอดมินแล้วมันมีคน
อย่ามึงเอาโหวตกูโดนโหวตคนแรก3 รอบแล้วมึงคอยดูรอบหน้ากูโหวตคนโดนโหวตคนแรก
ผมแอดมินแล้วจากห้องไฟมันหายแล้ว
พี่บีเป็นบ่อยจังวะ
ก็ต้องเป็นพี่
จัดเลย กูเชื่อไอเตอร์เว้ยตอนนั้นแหละกูก็เลยโหวตไป
มาครับ เรายังได้เป็นคนดีอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ ภารกิจเราฝั่งนี้เพียบเลยว่ะ
เหี้ย ไหนว่าศพ
ปิดไมค์ก่อนพี่
เราต้องรีบทำ quest ให้เสร็จนะฮะ มันพูดถึงศพ
เออกูเห็นคนหายไปวะใน map กูเลยมากด
ไอ้เหี้ย impostor ไม่มีมีดปะเนี่ยตาเนี้ย
กูก็เจอ เนียนอยู่ดิไอ้โว้กับพี่นีเดินแปลกๆนะกูจะบอกให้
พอบี
แปลกอะไร
พอบีเรียกกูอย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ป่ะเมื่อกี้บีตอนลืมปิดไมค์มันพูดหาศพเลยนะ
เออ
ใช่ใช่
ใช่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 กันพี่บีแล้วผมว่า
ถ้าเป็น impostor กูจะหาศพทำไม
พี่รู้ได้ไงว่ามีคนตาย
ฮะ กูคุยกับน้องที่ร้าน
ว่า impostor หรือเปล่า
ไม่แต่
ไม่แล้วไม่แล้ว
โวต
กูเชื่อพี่บีเว้ย
ผมก็เชื่อพี่บีว่ะ
กูไม่เชื่อ
เอ้า
ไม่ใช่พี่บี ใครใส่นัวผมเอ้า
พี่
บีบินเฉยผมกูสั่งโหวตตัวเอง
ฟิลมันรัวแล้วฟิล
ไม่ใช่พี่บี
โอ้จบ
โอ้โหเราไปฝั่งนู้นเลยห้อง security นี่ไง ห้องล็อกครับมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นแน่นอน
กูว่าแล้ว ใครโหวตพี่บีวะ
มึงอ่ะ
ไม่ไอพวกนี้ทำเป็นพูดเว้ยแต่มันโหวตพี่บี
กูโหวตไอบี
กูสงสัยมึงสองคนเลยไอ้เหี้ย